โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆปีตอนที่น่ารักสวยๆเราทุกคนเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับอยู่ผม BopreTu นะครับซึ่งนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase เกมใหม่นะครับผมนะซึ่งอ่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเหมือน คล้าย Dead by Daylight นะครับเป็นเกมแนวเอ่อฆาตกรนะครับแล้วก็ผู้ผู้เอาชีวิตรอดนะฮะฆาตกรหนึ่งกับผู้ชีวิตรอดสี่นะครับซึ่งเกมนี้จะต่างกันออกไปครับก็คือ แมวนะครับจะเป็น อ่าฆาตกรครับส่วนหนูจะเป็นผู้รอดชีวิตนะฮะโอเคตอนนี้เรายังพูดมากไม่ได้ครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับไป โอเคฮะตอนนี้เราก็มันอยู่กันในโหมดจับคู่นะครับซึ่งอ่ะผมไม่ได้เป็นอ่านักสืบเจอรี่นะครับผมนะ ก็นั่นแหละครับต่างกันออกไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมนะสำหรับเกม Tom and Jerry Chase ของเรานะตอนนี้ก็อันนี้เป็นการไอเขาเรียกว่าสำรวจนะฮะสำรวจห้องต่างๆนานาครับผม เอ่อพวกค้นหาชีตอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้นล่างสุดนะของแบบเลยนะโอเคตอนนี้ หาชีตก่อนนะมีชีตหรือเปล่าอ่ะเจอชีตหนึ่งก้อนนะผมนะโอเคครับส่งสัญญาณแบบแล้วมันจะขึ้นแบบบนตรงนี้ผมว่าชีตถูกค้นพบแล้วนะครับผมนะโอเคฮะไปฮะ ซึ่งเกมที่ผมจะเล่นเป็นหนูนะครับผมหนูนักสืบเจอรี่นะฮะเฮ้ยเอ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 ้ยอะไรใครปาลงมาเมื่อกี้นี้ตกใจหมดเลยฮะโอ้โห ไปฮะไปครับ เราจะหาชีตกันต่อนะฮะ เหมือนจะไม่เจอผมห้องนี้เหมือนเพื่อนจะมาแล้วเจอทอมยังไงเออเพื่อนเพื่อนเรียบร้อย โอ้ทอมเอ้ยเมื่อกี้ผมลงไม่ทันครับทุกคนโทษทีฮะเมื่อกี้ลงไม่ทันจริงๆโอเค ตอนนี้อีกสิบแปดวิจะได้เข้าสู่การเล่นเลยนะฮะ เฮียอีกสิบแปดวินาทีนะ นิดเดียวครับนิดเดียว อีกแปดวินาทีนะผมเจนฮะแล้วเจอทอมยังไงผมเอาเหมือนทอมไม่เอาแล้วทอมเอาแล้วทอมยืนงงแล้วทอมยืนงงโอ้โหมาครับไปฮะ ผมจะอัพเป็น skill เอ่อ skill แล้วก็ skill ติดตัวนะ skill หายตัวนะโอเคครับแล้วผมจะเจอตอนนั้นที่ผมหาว่าผมเจอชีสใช่ไหมทุกคนโอเคครับจะไปเอาชีสกันก่อนนะอ่านี่ทุกคนเจอชีสแล้วฮะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาชีสก่อนนะฮะ ไป ไปที่รูแล้วผม ดันเลยฮะ และเหมือนเพื่อนจะโดนจับหรือเปล่าเฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมาเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวขอก่อนนิดเดียว ขึ้นแล้ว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  ทุกคนครับเพื่อนผมโดนจับนะแป๊บนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคครับภารกิจช่วยเพื่อนมาไปครับหายตัวจากวันนี้ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนจ๋าอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไง มาแล้วไปแล้วเพื่อนไปเพื่อนไปอ้าวโดนเฉยอ้าวนึกว่าโดนเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยโลกครับโลกครับตอนนี้โอ้โลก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 เฮ้ยเฮ้ยทุกคนไอ้จะระเบิดไปไอ้ ไปก่อน ไปก่อน อันจะระเบิดทุกคนไปก่อนนะไปก่อนไปก่อนไปก่อนเราจะอยู่ไอ้ใกล้ๆรัศมีระเบิดไม่ได้เดี๋ยวจะโดนระเบิดเอาฮะ ไปก่อนฮะไปก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับโดนกำจัดโอ้โหแล้วโดนเหยียบอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหตาย ไปครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ ไปนะฮะไปนะ เพื่อนข้างล่างโดนหรือเปล่าหรือปืนเพื่อนจะตายไปหนึ่งคนนะแล้วมันจะเจอชีสไปเอาชีสก่อนเลยทุกคน โอเคตอนนี้ได้ชีสสองก้อนแล้วผมนะไปครับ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  ได้ชีสสองก้อนเฮ้ยเฮ้ยทอมทอมอยู่นี่ทอมอยู่นี่ไอ้ชายตกใจเฮ้ย ทอมอยู่นี่แบบปิดประตูใส่หน้า นี่อย่าเจอชีสทุกคนโอเคฮะ รู้นี่ใช่ไหมอาเคโรอยู่นี่ด้วยเอาเอาเดี๋ยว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 เราทำได้ไงโอเคมาแล้วครับ ไปที่รูครับไปที่รูไปที่รูไปที่รู ทอมจะมาเปล่าวะเชิญทอมมาโอเคทุกเพื่อนมาช่วยฮะ ดันชีครับดันชีดันชี เพื่อนขอความช่วยเหลือครับผมไปครับภารกิจช่วยเพื่อนกลับมาอีกครั้งไปเปิดประตูอีกเพื่อน ไปผมจังหวะนี้ วินบกไปเลย ไปเพื่อน เห็นป่าวะ มาแล้วไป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  ปิดก่อนเอ้ยไม่ใช่ปิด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 อะไรอะไร ปิดตัวเองเฉยไปครับไปครับไปครับมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วไปเลยทุกคนไปเลยไปเลยไปเลย โอเคโอเคไปครับไปไปไป ไปเว้ยไปเลยเลยเลยเร็ว ไปผมที่อยู่ที่น่าจะอยู่เป็นสวนสวนหลังบ้านนะทุกคนไปที่สวนหลังบ้านนะครับ ไปครับไปครับแล้วเจอชีสแล้วฮะ เฮ้ยหมาเย้าเย้าเย้าเรียบร้อยโดนหมาจับเออเฮ้ย บินบินมาหนึ่งวินาทีฮะ แอปปั๊บเดินผ่านอย่าเพื่อนอย่าอย่า โอเคครับโอเคครับไปอะ โอ้ยเสียวอย่าเออเดี๋ยวไปดูจะโดน โอ้ไอ้ทอม ไอ้ทอมแสบมากฮะ โอเคครับตอนนี้ไปครับดันชีต่อดันชีต่อผมใส่ดันชีนะ แล้วเหมือนเพื่อนจะโดนหรือเปล่ายี่สิบวิแล้วช่วยเพื่อนไม่ได้ครับผมยังไงฮะออกมาเลยเพื่อนออกมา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  ออกมา ออกมานั่นแหละเออมาเลยมาเลย มันไม่มีคำที่ผมต้องการทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่เปล่าวะ มันจะไม่มีคำที่ผมต้องการนะ ไปครับเจอชีอีกก้อนหนึ่งฮะถ้าได้ก้อนนี้เราสามารถเสร็จภารกิจได้แล้วเนี่ยเอ้ยเอาตกเฉย ไป ไปฮะโอเค ขว้างใส่เรียบร้อยฮะขว้างใส่เลยขว้างใส่เลย ทางประตู สวย เอ้ย รอด <laughs> โอเคครับเกมแรกไปที่สวยฮะ โอ้โหเมื่อกี้นี่แบบ หามาได้ไงไม่รู้ทุกคน และแบบทอมแบบไม่มาไม่มาการเลยฮะแต่ก็ไม่เป็นไรไปครับผมไปเกมที่สองไปเลยลุย โอเคครับทุกคนเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมที่สองในคลิปนี้นะครับผมนะโอเค ผมว่าจะเปลี่ยนตัวมาเล่นเอ่อ ว่าจะเปลี่ยนตัวมาเล่นเจอรี่นะฮะแต่ว่าเอานักสืบดีนะดีแล้วไปผมเกมที่สองนะตอนแรกว่าจะเอาเจอรี่แฮกเกอร์มาช่วยแบบมาช่วยเพื่อนนะอู้แมวท็อปปี้ทุกคน อ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนแมวไว้เลยอะไรเขาจะเล่นทอมนะตอนแรกนึกว่าจะเล่นท็อปปี้ซะอีกนะโอ้โถ นึกว่าจะเล่นท็อปปี้ซะแล้วไปผมเข้าเกมกันเลยโอเคครับเข้าเกมมาแล้วไปฮะ สำรวจต่อครับผม ได้เวลาสำรวจต่อฮะไป เรียกตัวหุ่นยนต์ไปเลยฮะ โอเคฮะตอนนี้แล้วก็อยู่ที่ชั้นไหนวะน่าจะเป็นชั้นล่างสุดนะฮะ ตอนนี้ก็หาชีสโอ้แล้วเจอชีสก้อนแรกหรือเปล่าวะ ใช่ด้วยตอนนี้เจอชีสก้อนหนึ่งแล้วฮะไปที่ห้องต่อไปครับผม ห้องต่อไปนี่จะมีชีสหรือเปล่าโอ้แล้วทอมอือหือเหมือนทอมจะ ยังไงอะนะ เหมือนทอมจะแบบจะออก <laughs> จะบอกว่าจะ ทอมเริ่มแบบเริ่มขู่แล้วเอาง่ายคือทอมทอมเริ่มขู่แล้วฮะมาครับมาครับ ชั้นนี้ไปเจอไปชั้นสองไม่ชั้นสองชั้นชั้นไหนไม่รู้ว่าไปไปถึงนะ ไปผมเราจะไปที่เอ่อ ห้องโดยสารไปเราเจอชีสแล้วโอ้โหเพื่อนเจอชีสเร็วมากฮะ ตอนนี้ดันชีสก่อนเลยครับผม ดันก่อนครับดันก่อน เหมือนเพื่อนจะเจอชีสทุกคน เพื่อนเจอชีสยังเพื่อนเจอชีสแล้วฮะไปแล้วผมไปช่วยเพื่อนดันชีสนะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอหมาหรือเปล่า เพื่อนชีสหายไปไหน <laughs> ชีสหายไปไหนชีสหายไปได้ไง ถ่ายครับถ่ายครับโอเคไปเพื่อนดันชีส เพื่อนมาผลักชีสก่อน <laughs> ผลักชีสก่อน โอเคทุกคน เหมือนเพื่อนเราจะโดนจับฮะมาภารกิจช่วยเพื่อนเริ่มต้นอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปลุยไปแล้วเอาเพื่อนรอด แล้วผมจะแล้วผมจะบินบล็อกทำไม โอ้โหเว้ย ทำไมเอ้ยเจอชีสทุกคน ขี่อยู่บนนี้ฮะไปครับไปครับไปครับผมขึ้นไปเลยขึ้นได้เปล่าวะ ขึ้นไหนวะ เออ ตัวอะไรวะเนี่ย ขึ้นไหนวะทุกคนขึ้นไหนวะ เอ้ยไอ้ทอม เออขึ้นไม่ถึง อย่าเพิ่งหมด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 นั่นแหละเออสวย โอ้ยโอ้ย ไอ้ทอมอย่ามา โอ้โห อุ้ยตัวตีเรียบร้อย โอ้โหตัวตีทุกคนเรียบร้อยเพื่อน เพื่อนเฮลมีเอ้ย ทุกคน เจอรี่มาครับเจอรี่มา เพื่อนโดนบ้าสวยเออรอดแล้วเอาช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้ โอ้โหมีการตั้งอะไรไว้ด้วย เพื่อน นั่นแหละเออไปแล้วไปอยู่แล้วไปตอนนี้ไปก่อนนะ เจอชีสไว้ไปเยอะผมไปไปไปห้องห้องดันชีสก่อนเลยฮะ อุ้ยโดนใจ โอ้โหตก ตกไปชั้นไหนวะเนี่ย โอ้โอ้ อะตกอีก ไม่ต้องขึ้นแล้ววะเนี่ย โอ้ยแหลกจังวะโอ้โหเน็ต โอ้โหเน็ต โอ้โหเน็ตโอ้โหโอ้โห เราไม่ได้ เราไม่ได้กับเน็ต ไปครับชีก้อนที่สามโอ้โหตั้งนานเพิ่งได้ชีก้อนที่สาม What the fuck เยี่ยมเลยครับ โอเคฮะ จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วนิดเดียวเพื่อนไม่ต้องนะเพื่อนเสร็จแล้วโอเคฮะ เพิ่มพลังก่อนฮะ มาเพิ่มพลังก่อนฮะ โอเค กินหนึ่งจาน แหลกจังวะ โอ้โหเน็ต โอ้โห โอ้เน็ตโอ้โห เราไม่ได้กับเน็ต <laughs> เยี่ยมเลย อย่างเงี้ย เหมือนที่อยู่ด้านล่างครับทุกคนโอ้โหแล้วโอ้โห แล้วกูตกไปชั้นไหนวะเนี่ย ตกมาสักไกลเลยนะโอ้โห ไปเพื่อนชีส ชีส ชีส อยู่ไหน ดันสวยมาแล้ว มาดันก่อนจะเอา <laughs> ไอ้ทอมมา โอ้โหเฮ้ยยัง เออโดนเฉยเลยอ่าเรียบร้อยโดนจับเฮ้ยเอาหนูโดนจับ จุกมาครับนางจุกมาแล้วปั๊บนางจุกเขาสิงนางจุกเขาสิงนางจุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ โอ้ยโอ้ เพื่อนเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหโดนมัด เพื่อน อือหือเพื่อนใจแน่มาก ตอนนี้ วินวอล์กปั๊บไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น รอดละเห็นนี้รอดละ เฮ้ย แล้วผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ลงมาชั้นไหนวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน ประตู ประตูเปิดแล้วต้อง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้โห มันไม่มีอะไรให้เหรอวะ อันนี้ยาอะไรไม่รู้อะกินไปก่อน ปั๊บ ยาขยายแมป ครับผม ยาขยายแมปฮะ เฮ้ย ดูอยู่ข้างล่าง ไปครับผม เดี๋ยวมาดู อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ ใช่ป่าวะ เอาใช่ด้วยฮะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โอ้เอ้ย เอ้ย เอา เอา เอาโดนอะไรอีก เอาเรียบร้อย เอาเรียบร้อยหมื่นหมื่นตาย เอา เอา เอานึกว่า เอานึกว่าจะตายแล้วเนี่ย เอาเฉย ยังไง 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 โอ้โห อย่าขยายแมปหมด โอ้ โอ้ อย่าช่วยเพื่อนมากทุกคน เอาไงดีวะ ต้องฝืนนะทุกคน ต้องฝืน ต้องวิ่งบล็อกลงไปนะฮะ หาอาหารด่วนเลยทุกคน หาอาหารด่วนเลย เฮ้ย ยา ยาเปล่าวะ ยา เก็บยาของเก็บยา เก็บยา เก็บยาปะโถเออ โอ้โห มาดิมา ไอ้ทอมอยู่ไหน ไอ้ทอมอยู่ไหน ทอม มาดิ มาดิดิ โอ้ มาดิ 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 อะไรอ่ะ ได้ขอใหญ่ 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 ไปไหน ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องลุก ไม่อ้า ยาหมด ยาหมด ไอ้ อ้า เอ้ย เดี๋ยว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  เปิดยัง สวย โอ้ยชนะแล้ว โอเคผมก็สำหรับเกม Tom and Jerry Chase นะเป็นเกมที่สนุกมากผมเป็นสนุกที่เป็น แบบว่าเป็นเกมสนุกเกมนึงนะฮะแบบแบบ คา Dead by Daylight อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมมันสนุกจริงฮะโอเคครับ ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมBopreTuด้วยนะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ